สวัสดีน้องชายนะ สวัสดี เอฟ ซี นะครับนะ ตัวนี้จะเป็นเอ่อคาบูเดิม หนึ่งสองห้า นะครับคาบูเดิม หนึ่งสองห้า นะครับ ตัวนี้เป็นของลูกค้าที่ส่งมาทำเนาะ นะตัวนี้ก็จะเป็น หนึ่งสองห้า S นะครับ หนึ่งสองห้า S เนี่ยเอ่อถ้าใครจะใส่คาบูเดิมนะครับ อันนี้คาบู Modify นะครับ แต่อันนี้เป็นเป็นของเดิมนะครับเฮียแนะนำนะฮะอ่ะถือถือหน่อย ให้เป็นตัว S นะครับ ถ้าสมมุติว่าถ้าเป็นรถลูกใหญ่อะสำหรับพวกลูกเอ่อ สัก ห้าห้า หรือ ห้าหก อะไรประมาณนี้เฮียแนะนำให้ใส่ถ้วย S นะครับ ถึงเป็นคาบู R ก็ใส่ถ้วย S จะดีกว่านะครับ ถ้ามันเป็นตัว เห็นป่ะมีวาล์วเนี่ยครับนะมันจะกักกั้นอ่ะถือสองตัวนะครับ มันจะกักกั้นน้ำมันให้มันไหลช้ากว่าตัว S นะครับถ้าตัว S เนี่ยน้ำมันเข้านี่แล้วจวดขึ้นเสานี่นะครับ แล้วก็ไปลงตรง นมหนูเลยนะครับ ไปลงตรงลูกลอย แต่ส่วนตรงเนี้ยน้ำมันมันจะวิ่งมานี่นะครับ มาผ่านวาล์วพอมาผ่านวาล์วนะครับ จะผ่านกรองตรงนี้ถ้วยตรงนี้อีกนะครับ แล้วกว่ามันจะดันขึ้นไป แล้วกว่ามันจะไปไหลลงถ้วยนะครับ ในการเดินทางน้ำมันของตัว R หรือตัวที่มันมีวาล์วเนี่ยนะครับ มันจะช้ากว่าตัว S นะครับ ตัว S จะเร็วกว่าไหลจวดเข้ามานี่เลยนะครับ แล้วก็มันจะขยายทางรูเดินน้ำมันได้ใหญ่กว่านะน้องชาย แล้วก็ส่วนตรงนี้ถามว่าใส่กันได้ไหมใส่กันได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคาบู R คาบู Dream คาบู X คาบูไนท์คาบูหนึ่งสองห้า S หัวเถิก หรือหน้าแหลมอะไรประมาณนี้ใช้ด้วยกันได้หมดนะครับ ตัวรวมกันได้หมดนะน้องชาย ส่วนตรงนี้ก็เป็นลูกค้าที่ส่งมา แล้วจะมีเทคนิคอีกอย่างหนึ่งอ่าวางเลยนะครับ เข็มเนี่ยของตัว S เนี่ยมันถอดได้นะครับ ถ้าสมมุติว่าในการไล่ไล่น้ำมันนะครับ ถ้าเฮียไทยไปน้ำมันอาจจับหน่อยนะครับ อันนี้เป็นลูกเร่งที่เราตัดแล้วนะครับนะ อ่าส่วนใหญ่อะต้นอะมันจะพอหมด ช่วงต้นมันอยู่ตรงนี้นะครับ ช่วงท้ายมันอยู่ตรงนี้ ถ้าน้ำมันไม่พอนะครับ เราก็เอากระดาษทรายฝนช่วงท้ายตรงนี้หน่อยก็ได้นะฝนตรงนี้หน่อยเพราะว่ามันยกสุดตรงนี้เสาเสื้อมันจะได้ใหญ่ พอมันใหญ่เสร็จปุ๊บน้ำมันมันจะขึ้นมาเยอะๆนะน้องชายเป็นวิธีการแก้น้ำมันบาง นะครับง่ายๆนะครับ คือเหลาเข็มช่วยนะครับ ส่วนใหญ่มันจะอยู่ประมาณนี้นะแล้วถามว่าเข็ม N เข็ม K เอามาใส่ได้ไหมใส่ได้นะครับนะใส่ได้อ่ะเดี๋ยววิธีถอดเข็มเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันถอดได้บางคนอาจจะไม่รู้คิดว่าเออเฮ้ยมันถอดยังไงถอดไม่ได้ สมมุติว่าเฮียจับกล้องอยู่อย่างนี้ใช่ไหมอันเนี้ยเป็นฝั่งซ้ายมือเฮียนะเราหมุนในตัวเนี้ยนะครับ เนี่ยมันจะมีตัวพลาสติกเนี่ยเห็นไหมเราเอาเหล็กแหลมเขี่ยเหล็กแหลมแบบนี้นะครับเขี่ยให้มันไปทางซ้ายมือนะครับซ้ายมือเราซ้ายมือเฮียเนี่ยถ้าเฮียจับกล้องแบบนี้นะแล้วมันก็จะหลุดขึ้นมานะแล้วเราก็มาตัดแต่งเข็มอ่าลองเขี่ยดิแต่ถ้ามันมีไอ้ตรงหมุดริมริมอ่ะอันนั้นอ่ะมันคือหมุดของไอ้ตัวลูกเร่งมันนะเขี่ยไม่ออกเราต้องเขี่ยตรงหมุดพลาสติกมันนะครับนะเอาเหล็กแหลมๆอ่ะลองเขี่ยดูนะ เดี๋ยวให้เขาเขี่ยให้ นะ มันพอมันเข็มมันเขี่ยไปทางซ้ายแล้วมันจะออกมานะครับ เราก็สามารถเอ่อ เอาออกมาได้อ่ะดันขึ้นมาเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมเขี่ยเขี่ยมาละเขี่ยมาแล้วพอเขี่ยมาปุ๊บมันจะมีสปริงแบบนี้นะน้องชาย นะสปริงแบบนี้ นะครับ อ่ะประมาณนี้แล้วเราก็อ่ะถือไว้ก่อนเดี๋ยวสปริงหลุด แล้วเข็มก็จะเป็นแบบนี้นี่ ลูกเร่งนี่ เห็นไหมมันจะมีหมุดข้างๆอยู่เห็นไหมไว้เป็นตัวล็อกอ่ะเห็นไหมเป็นตัวล็อกถ้าเราไปเขี่ยตรงนี้มันไม่หลุดนะ เห็นป่ะ อ่ะเองต้องเขี่ยตรงพลาสติกมันคือตรงนี้นะตรงนี้ส่วนตรงนี้ นะก็คือเข็มมันเนี่ยถ้ามองเผินๆมันหน้าตาคล้ายๆ N Pro แต่จริงๆมันไม่ใช่นะครับนะมันก็จะมีเบอร์มีรหัสอยู่ตรงนี้อยู่นะเราก็หาเบอร์ที่มันมาเทียบกันหรือเราจะใส่ตัว ของเคเหลี่ยมก็ได้แล้วเรามาตัดวัดนะเราใส่กิ๊บล็อกไว้แล้วเรามาตัดวัดนะครับเข็มไอ้พวกช่วง N Pro หรือ K อาจจะเลี้ยวกว่าอะไรกว่าก็แล้วแต่แล้วแต่เทคนิค ในการใส่ในการไล่น้องชายอันนี้เป็นเข็มเดิมนะครับแต่บางทีส่วนใหญ่นะเฮียใช้เข็มเดิมเนี่ยแหละแล้วเฮียก็ฝนเข็มช่วยเอานะครับแล้วก็ขยายนมหนูเอาในการ modify คาบูเดิมนะอ่าแล้วพอเราจะใส่แล้วก็ใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิม แล้วทีนี้เราก็ใส่ให้มันกงล็อก นะกงล็อกที่เราจะหมุนขวากี่นี้เรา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 ซ้ายเราออกใช่ป่ะทีนี้เราจะหมุนขวาเราเหล็กแหลมๆอ่ะเขี่ยให้วางให้มันตรงๆ พอวางตรงอ่ะเราเขี่ยใจเย็นแป๊บนึง นะ บางทีมันก็จะยากหน่อยบางทีมันก็จะง่ายอ่ะมันแล้วแต่จังหวะ แล้วก็เดี๋ยวเราหมุนเขี่ยเข้าไปทางขวา อ่ะ อ่ะนะถ้าเราไม่ถนัดเราก็หาเหล็กแหลมอีกอันหนึ่งกดลงไปนะแล้วก็หมุนขวามันก็จะเข้าแล้ว อ่ะเข้ายัง อ่ะแล้วเราก็เช็คดูว่ามันจะหลุดไหมมันอะไรไหม อ่ะอ่ะประมาณนี้นะครับเนี่ยนะพอมันเข้าล็อกแล้วมันก็จะตรงให้เราใส่สายลูกเร่งได้สายคันเร่งได้นะเป็นแบบนี้น้องชาย นะส่วนไอ้ลูกเร่งแบบนี้เนี่ยมันจะสึกเยอะละนะครับ พอมันสึกเยอะมันจะมีช่องอากาศ พอมันมีช่องอากาศอะบางทีมันก็จะเดินเบาไม่อยู่นะเครื่องมันก็จะเร่งนะเราก็ต้องดูด้วยนะครับเป็นคาบูแท้เดิมแล้วสภาพสวยๆอะนะครับมันจะดีที่สุดนะอ่ะโอเคไปละสวัสดีก็มีเทคนิคแค่นี้แหละประมาณนี้แหละก็ไม่มีอะไรมากเนาะอ่ะโอเคไปละสองชาย